หนูไม่
อันนี้ ใครเขาจะสั่งมาให้คุณ
อันนี้คืออะไรคะไอ้ตรงนี้เซนเซน
สายบัวครับ
อืม แล้วค่ะคลิปนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอาหารกะทิ บะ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  นี่ ชมบรรยากาศร้านอาหารน่ารักมากเลย ซ้ายมือค่ะ จะล่วงเหรอ โอ้ น้านาวบอกว่าดูปลา ซ้ายมือ ว้าวห้องแอร์ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารทานกันนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งเปิดค่ะเราอยู่ที่ร้านกะทิ อะไร อะไร
ขนมไทย
ขนมหวาน ขนม
อะไร
อาหารไทยขนมหวาน
เอออาหารไทยขนมหวาน
อ่า ใช่ค่ะตลิ่งที่ตลิ่งชันนะคะเราก็มาตามรีวิวของเพื่อนใน YouTube ใน Facebook ของเรานะคะอาหาร มากมายแล้วก็ที่สำคัญนะคะบรรยากาศร้านน่ารักมากเออจุดจุดจุดเลยแต่คุณแม่เตรียมอาหารมาให้จิ๋วๆแล้วค่ะเป็นแบบเนี้ย
ทำมาฝั่งนี้อะไรแม่จะได้ไม่ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับเดี๋ยวเขาล้มทำ
แป๊บนึงนะ นี่ดูข้าว
ร้อนไหม มันร้อนร้อนเลย มันอุ่นละ เอาเปิดไว้ก็ได้ มา
นี่เมนูพี่ปอบอกว่าพี่ปออยาก
กินอะไรลูก
ทานไอศครีมมะพร้าวนะคะ
ไม่
กะทินั่นแหละมะพร้าว
นั่นแหละมะพร้าวแล้วกะทิ ดูน่ากินหน่อยครับ
โอ้ ที่สำคัญเลยนะอันอันหนึ่งที่จะต้องสั่งเลยเฮ้ยป๊าป๊าไม่พก
แม่แม่มี
อะไรคะ
อ่ะรีบสั่งเลย
มียัง
ไอ้ยำขมิ้นหรือยำขมิ้น
ยำขมิ้นเออน่ากินน่ากิน
เฮ้ยน่ากินมากเลยมีส้มตำด้วยนี่ตำตำใยบัว น้ำลายไหลหุยมีเป็นแบบอย่างนี้เลยเหรอป๊าป๊า
อืมกินข้าวกันเลยรีบสั่งแล้ว หิว
โอ้ยมียำเห็ดรวม
อ่ะแม่สั่งเลยแล้วพ่อจะได้สั่งพ่อ
จึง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 
หิวไหมหิวไหม <laughs> ยิ้มหน่อยสิเออจริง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 
นี่เลย ตำใยบัวกะปิ
อือฮึ
แล้วก็ตำซั่ว
โอ้ยน่ากินอินทนิลเนี่ยน่ากินมากเลย
ออเดอร์เลยค่ะ
ของหวานเนี่ยน่ากินมากเลยป๊อป
ไม่ได้
วาฟเฟิล
ไม่อยาก
ได้ครับเดี๋ยวสั่งเลยสั่งสั่งสั่งกินกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินขนมเนาะ
ได้หมด ได้หมดเลย
อ่ะ
คนนี้ได้กินก่อนคนอื่นเลยเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยฟ้ามีวาฟเฟิลแล้วก็เห็ด
ใช่ใช่ใช่น่ากินอ่ะมาเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารก่อนนะครับนะ
เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันก่อนนะคะเดี๋ยวมามาป้อนข้าวจิ๋ว ระหว่างรออาหารของคนโตน้องก็มัมมัมของน้องอยู่นะยังไม่ได้อันนั้นมันเป็นช้อนลูก นี่
อร่อยไหม
น้องกินข้าวนอกสถานที่ ทุกสิ่งแปลกตาไปหมดเลยนะ
อร่อยไหมกวิน
มามาดู อาน้ำด้วยลูก
นี่ป๊อปเล่นเลย <laughs> อาวุธ มัมมัมมัม
อ๋อน้องเก่งที่สุดเลย
มัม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 
อร่อยไหมอร่อยไหมกินข้าวนอกสถานที่ก็จะเป็นแบบ มองไปหลายๆที่เลยนะ
อร่อยไหมลูกมัมมัมมัม
แปลกตาละสิ น้องแปลกตา ตำกินเป็นตำกินเป็นนาน
หนูไหม <laughs> จะกินหมดไหมนะวาฟเฟิลเนี่ย มีกะทิด้วยใช่ไหมไอติมกะทิด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามารอดูว่าพี่ป๊อปจะกินหมดหรือ
มันรวมอยู่ในนั้น
กินหมดหรือเปล่าแต่น้องเนี่ยต้องกิน
เปล่านะครับ
อ้าว
อะไร
อะไร
ทำไมหนูได้สองอันอ่ะ
ก็อันนึงมันร่วงไงของแม่ปะ
โน้ตแปด
ใครจะเอา
หรือเป็นนูนหรือหนูไปติดของน้องมาคะ
ไม่หนู
วิน วิน
เร็วๆใครจะเอาแม่ชัวร์แม่ชัวร์
อ่ะมามา
กวิน กวินแควกแควก
ชัวร์เอาเป็นสติกเกอร์แบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก
สติกเกอร์แบบ
อ่ะเดี๋ยวมามาเอาให้
แล้วก็มีรอย
กวินแควกแควก อร่อยไหมกวิน พี่ป๊อปอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กิน อร่อย
<laughs> นะอร่อยมากไหม อะไรเลยมองใช่แล้ว <laughs> กวินครับกวิน ดู
เนี่ยมามาว่า ไม่ต้องบอกว่าจะไปเรียนนู่นนี่นั่นหรอก เที่ยงมาเรามาหาอะไรทานนอกสถานที่อย่าง
เอาไหม
เที่ยงเลยเหรอคะ
เงี้ย
ใช่ครับทุกเสาร์ก็ได้ครับทุกเสาร์ก็ได้
เออได้เลยทุกเสาร์อย่างเงี้ยค่ะแล้วมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยดูดิฮันแม่จะหาร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วก็เราก็ไป
ขอให้มันมีวอฟเฟิล
เก็บ อะไรอ่ะมันก็อ้วนน่ะดิ
เรื่องจริงปกติปกติเราก็ไปเที่ยวก็จะคนเยอะใช่ไหมเนี่ยเรามากินแบบ
ใช่เนี่ยมันทานอาหารแบบร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ย
บรรยากาศสวยมากเลย
บรรยากาศสวย
ร่มรื่นเย็นสบายมีแอร์ด้วย
ใช่ มาหลายๆรอบก็ได้เนี่ยดูดิจิ๋วกินข้าวดีมากเลยอ่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟข้าวหน่อย เย้ หนูไม่
อันนี้ ใครก็จะสั่งมาให้คุณ
อันนี้คืออะไรคะไอ้ตรงนี้เส้นเส้น
<laughs> สายบัวครับ
อืม
กลิ่นมันดูแบบ
poppy เคยเห็น ดอกดอกบัวที่ไหว้พระไหม
นี่เลยนี่ต้นเขา
แต่อาจจะคนละพันธุ์กันมาเลย
กลิ่นมันดูแบบอร่อยแต่แต่หนูไม่ชอบ
ลองดู กวินกินไหมเนี่ยกินมาร้านนัวมากเลยปะ
อื
<laughs> กินมาร้านเลย
ม
ถ้ามันออกไปจากมันออกจากวิดีโอได้มันมันจะอร่อยมากเลย
ค่ะ
กินมาร้านนัวมาก
แล้วก็เอากินแล้วก็เอามือออกให้ลำโพง
หนูลองไหม
ไม่
ลองดูลองดูมีกุ้งด้วย เอาไหม
ไม่ลองกุ้งสดอ่ะ
กุ้ง เผ็ดนิดนึง
นิดนึงเตรียมน้ำไว้เลยค่ะ
เติมน้ำเลยครับ
เอากุ้งอย่างเดียว
ได้ครับ
ได้เลย
เอาไปเลย
จะกินปลาร้าแม่นะ
ต้องกินจานนะ แล้วใส่จานก่อนค่อยกินแหละเออ ลองดูสิ กัดสิ
อุ่น
อุ่นก็สุกไงเขาเพิ่งทำมาสุก
เขาตำสุกไง
แอป
ทำไม
แบบ
เผ็ดได้ไหนแค่นี้เผ็ดแล้วเหรอ
อืมพริกตรงนี้ด้วย
อืม ขอแก้วไหมครับ กัดเลยนั่นแหละเออเรามาจิ้มจิ้มน้ำนัวไหมจิ้มน้ำนัวเนี่ย
เผ็ด
อืม อืม เป็นไงบ้างเผ็ดไหม เผ็ดของจริงกันเหรอ สู้ๆไหม
แต่อร่อย
โอ้โหกินได้ด้วย เผ็ดของจริงไหมเนี่ย ก็มันดูหน้านัวมาเลยป้าต้องลองแล้ว ต้องกินอย่างนี้ปั๊บนะกินคู่กับสายหมอนต้องคู่แบบนี้
อุ้ย <laughs> จิวจะรุนแรงเกินไปแล้วลูก อุ้ยป๊าป๊า เป็นไงโอเคไหมแต่มันเปรี้ยวนิดๆอะค่ะ
อ่ะต้องปล่อยนะแม่
ค่ะ
เยี่ยม
กินข้าวนอกสถานที่
จิ้มไปเลย
กินหมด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 ตลอดเลย ตัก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 แล้วก็ตักเลย
น่ากิน
ต่อไปคือข้าวเหนียวค่ะเอาข้าวเหนียวมาให้หน่อย อาหารกำลังลงนะคะ
ต้องเอานี่ออกก่อนเลย
นี่นี่ค่ะเอาของจิ๋วจิ๋วนี่ออก กัดได้ปะเราอ่ะเอาข้าวเหนียวดีกว่าไหม จิ๋วข้าวเหนียวไหม
ที่เหลือข้าวเหนียวของเรา
กินค่ะน้องกินข้าวเหนียว ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าเรากำลังรอหนมหวานกันอยู่ส่วนจิ๋วจิ๋วกินเสร็จแล้วเราก็กินเรื่อยๆเลยจิ๋วจิ๋วกินเรื่อยๆเลย
คือน้ำ เป็นกำลังทำน้ำแข็งใส
ขอบคุณค่ะ
ของพ่อแล้วครับของแล้ว
ของป๊าป๊าเหรอ
ปลาแล้วปลาแล้ว ขอบคุณครับ อันนี้เป็นอะไรนะ อะไรนะ พุทราเชื่อมปะ
เอาไปก่อน
นี่ก็ได้วะ
<laughs>
ถ้าหนูไม่อยากเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเอาไหม นี่คืออะไรน่าจะเป็นแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำเชื่อมปลาไซรัป
เอาไม่ลูกอะไรลูกไม่กินเหรอ
ลูกเล่น
นะ
ไอโฟนอะ
นี่ไง
ไม่เป็นไรค่ะ เอาปะเอาจานแบ่งปะคะ
เอาไม่ไม่ครับไม่ครับ
อ่า แบบ
ที่เหลือทอดใส่ยังไง
คนหนึ่งกำลังนอนนะอูปาอูปาอยู่
เปรี้ยว ส้มส้ม
หนูก็ไม่เอา
พ่อนะใส่ในห้องนั้น
<laughs> อูปาอูปา
ที่เขาพูด